วันนี้พากันมาหน่อไม้หน่อไม้กำลังงาม สองคน หน่อไม้
เกี่ยวบ้านเฮาดีละ
เอาหน่อไม้ เพราะว่าหากินประมาณเอาหน่อไม้ไปบ้าน สองคน กำลังแต่ง สยาม หน่อไม้กำลังเกิดปุ่นหน่อหลักสักเยอะ กำลังเกิดหน่อไม้ เอาหน่อไม้ต้ม ยามเสือหน่อไม้ เฮ้ยไม่กินแล้วบ่เนี่ย ของตืบตีนแบรน
ว้าอย่าบอกฉัน มื่นเนี่ย
หน่อไม้ลวก ออกไปจากยามหนึ่ง
ผู้ใดสน
เอาหน่อไม้ไปต้มจ้ะ
ผู้ใดสนใจก็บ่หาให้ดอกเด้อ เมื่อย
เอาหน่อไม้ไปต้ม
น้องหอยพี่เหี่ยววะ แรงสิ
แหลก
ขนาดน้องหอยยังเหี่ยวเลย
เอาลากซากอยู่
ไทยเอาของอื่นนี้
ผ่านเน็ต
โอ้ยอย่าพัน หากินประมาณนี้อย่าพัน
กอเดียว แล้วก็กำลังเกิด นอปัญญานอกำลังพอต้ม เอาเต็มยามนี่ก็พอละ
โอ้ว่าตายดิผู้ไฟ
หลากเลย
จับปุ๋ยใช่ไหม
เอา เอาแล้ว
เงาก็เอา
หน่อไม้ลวก กำลังเกิด พี่ หน่อยาวหลักซากเลย กำลังเกิดกำลังเกิด
นอนยาวก็เอา เหงาโหด
พุ่นเทละกอ นอ หลายพด ยาวกว่าเหรอวะ
นี่
โอเค
บอกแค่นี้
นี่
ยาวไว้ยัง
นอ หมูปลากระเลาะกัน หมูปลากระเลาะหากินเอาไหมพุ่น ไม่หมูปลา ร้อยหมูป่า หากินเอาไหม พุ่น ห้อยลูกมือเสือก ทางมัน ทางหมู ทางหมูป่า ยางมาทางหมูเนี่ย ยางทางหมูนี่ นี่ทางหมูป่าเป็น พุ่นห้อยหมูป่า ทางไปทางเลย ยางรอน้ำปลาน้ำใหม่ หมูปลากระเลาะกันคนกระเลาะ ห้อยหมูปลา พุ่น มองถึงถึงเยอะ พุ่น ทางมัน ก็รอมาหากินน้ำใหม่ใช่เลย น้ำใหม่กำลังเกิดพุ่น พี่ ไปย่างมา มาแค่กินน้ำใหม่ใกล้ๆนี่ ก็หากินด้วยกันปวกก็ได้คุณ ถึงปวกถึงหมูป่า ปนอยู่ นี่ก็ห้อยหมูป่า นั่น นี่ก็ห้อยปวก ย่างน้ำห้อยหมูป่าเลย ปุ่นหมูห้อยหมูป่า มือเละ เสียง เสียง เสียงคนบ่ หน่อไม้กำลังเกิด แต่เอาไปต้มกินก่อน กำลังเกิดกำลังเกิด
หนึ่งสาวก็แรกแยม
กำลังตุปุติปิ
โอ้ยกำลัง มันสอดอีกสองมือพอดีเลย
นี่กำลังเกิด ตุปุติปิอยู่
นี่นี่อีกทีนี้ถึงมันเหี่ยวไหม
ทางหมูป่านี่ เห็ด
ฮะ
ยางทางหมูป่านี่
แม่แบบนี้ นี่ก็ลงคลองนี่
ไปทางหมู
ลงคลองยางยากอีก อันนี้ลงไปยางรถก็ได้ยางเนี่ย เป็นน้ำเหงือกหมูป่า
ยางทางนั่นแหละมันเปลี่ยน
ดู แต่กันยางเบื่อจน
เต็มยามแล้วพอแล้ว
พอแล้วเบิดแรงแล้ว
<laughs> จะฝ่าไฟ
พอแล้วไปแล้วหิวน้ำแล้ว
แน่น้ำนี่ใช่ปะ
ไม่เป๊ะ
ไม่เปะ เอาทางที่เหรอจอ เต็มยามแล้วพอแล้ว <laughs> น้ำก็สิเบิด
หอดแล้ว
น้ำไม้เต็มแล้วเต็มยามแล้วเบิ่งดูน้ำไม้ไหลไปเลย ปุ่นเอาข้อเดียว ถึงยามมากอก เอาได้มิละ
คือมีเบาด้วยนะ
บ่บ่พอแล้ว
เบิดหนักหนัก
ไปลงไปเนี่ย
พร้อมแล้ว
พอ เดี๋ยว กระบาดไปได้
ไม่ ไปบ่ฮอด
เมื่อยแหละ
ทิ้งไว้นี่มอไซค์ขี่ขึ้นมาเอาอะ ไป
เดินทางได้ ไว้หมูป่า พุ่น หมูป่า ลงทางหมูป่าเลย พูดอยู่ถึงเขา พี่หมูอ้อยหมู ยาว ทางหมูเลย โอ้ ให้ ไล่ ลงไปยางเนาะ
ฮะ
ลงไปยางเลยบ่
ครับ
ไก่ป่า ไก่ป่า หอยไก่ป่า ทั้งหมูทั้งไก่ป่า ปุ่นไก่ป่าเคีย หน่อไม้กำลังเกิด
หมื่น หมื่นพอน้ำไม้พอดีตี
กำลังเกิดตุปุติปีอยู่ ทำไม
หมื่นพอน้ำไม้พอดีตี
ยาวแล้วไม่เอาแล้วเต็มย่ามแล้ว พอแล้วหน่อไม้ ได้แต่แนมเบิงคือ ได้แต่ดูเต็มย่ามแล้วไม่เอาแล้ว เห็นพ่อปันคนก่อปูนไว้ เกิดธรรมชาติของมันเอง หิน สำคนก่อปูนไว้ว่า ธรรมชาติ หิน ถึงภูเขา นู่นมาหน่อไม้ก็พอหินก็ไทยเบิง คือคนก่อปูนไว้ละเลี้ยงไว้แต่บ่แมนเป็นของมันเอง เป็นโดยธรรมชาติ ปุ่น หมดปลายางแล้ว หมดปองออกแล้ว พี่ออกแล้วปลายาง โอ้เมื่อย หากินเนื้อมัน คลิปนี้ไปครับคลิปหน้าไทยไม่ปดอกอย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับในช่อง YouTube สวัสดีครับ